วันนี้นำรถสวยๆมาอวดกันอีกแล้ว กับเจ้า Mazda CX-5 หรือบางคนเรียกว่า CX-5 ล้อนะครับเป็นลาย charcoal สี charcoal เลย รถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมา ดูจากเส้นสายการออกแบบดีไซน์ ลายเส้นตามตัวรถยังอยู่เหมือนเดิม สวยรอยโค้งรอยเว้ายังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีรอยบุบรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรายินดีซื้อคืนทั้งคัน ไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์อย่างนี้ โดยรวมแล้วน่าใช้นะรถมีเสน่ห์มากคันนี้ เห็นแล้วก็แบบชอบเลยครับ ภายในสะอาดมากเรือนไมล์สวยๆใสๆเรารับประกันเลขไมล์นะครับว่าไมล์แท้ เราไม่เคยกรอไมล์รถเราเดิมๆสามารถเช็คศูนย์ก่อนซื้อได้ มีจอหน้ากล้องหน้ากล้องหลังนะครับพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start เป็นเกียร์ออโต้ ปุ่มพวกนี้ก็คือปุ่มเป็นปุ่ม command นะครับบังคับจอแล้วก็จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วย เบาะหนังก็สีดำตกแต่งด้วยด้ายแดง เป็นแนวกึ่งสปอร์ตออกยุโรปยุโรปหน่อยๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า กระจกก็ไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้าด้วย ด้านหลังก็แบบนี้เลย มีแอร์หลังให้ด้วย สวยๆใสๆดูแล้วมีความรู้สึกของตัวเองนี่แบบอยากได้ แต่งท่อคู่มาด้วยนะครับ มีชุดแต่งสวยๆตะเข็บเดิมๆฝาท้ายเดิมๆ ภายในก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะ ฝาท้ายก็ปิดด้วยไฟฟ้าด้วย คุณผู้หญิงก็ไม่ต้องออกแรงดึง ใช้นิ้วกดสัมผัสก็ปิดได้แล้ว ฝากระโปรงหน้าก็เป็นแบบนี้ งดงามตามท้องเรื่อง เดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์จากโรงงานยังติดอยู่เลย ถ้ารถนะเคยทำสีสติกเกอร์พวกนี้จะไม่อยู่เพราะเขาต้องถอดเพื่อพ่นสี ลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความไว้ได้ในแอปพลิเคชันนี้ขอบคุณครับ